ต้นกล้า เร็วมานี่ จะสัมภาษณ์ต้นกล้านะ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ <laughs> พ่อแม่ชื่ออะไรครับ อายุกี่ปีครับ ใช่เหรอ เสื้อเบอร์อะไรครับ คนประเทศไหนครับ ทำยาวอะไรครับ ผิวขาวว่าผิวดำครับ เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงครับ ไปศรีธัญญาไหม ไปศรีธัญญาไหมครับ ไปใช่ไหมครับ อุ้ย หนักเท่าไหร่ครับ ฮะ 2 กรัม สูงเท่าไหร่ครับ สูงเท่าไหร่ครับ 220 กิโล ขนาดนั้นเลยเหรอ ตูดใหญ่ นี่ครับ ใหญ่ใช่ไหมครับ สรุปจะไปศรีธัญญาวันไหนครับ เดือนไหนครับ วันที่เท่าไหร่ครับ ปีหน้าเหรอครับ ครับ